สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่หาแพงทุกหม่องทุกบอนเด้อที่เขามาหลบรับส้มสองเจโบเนาะ
มากิน
ตอนนี้ก็มาเศร้าห่มหน้าเข้าเจ้าพี่น้องเอ้ย
ยังอะไรเนี่ย
ห่มหน้าเจโบนี่เป็นถุงกุลาห้องไห้พี่น้องเอ้ยบ่มีคนห่มสีเศร้าพอใหญ่แย้มก็ไม่ใหญ่เพ่นจูดเอาไปอันตัดเป็น
มาเจ้าห่มอันหน้าเขาเจ้า
พื้นเผาถ่านเบิด พี่น้องเอ้ยบ่มีคนห่มเศร้า อ้าวสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนี่ยจ้าทุกคนจ้า ทักทายหน่อยจ้า เอาแม่เมื่อนึงคือบเสนอหนาขึ้นมาวะ
สบายดีพี่น้อง กินนะ
สาวเมย์ยังค่ะกินอ่ะ
เสนอหน้าเลยพี่น้องวันนี้
<laughs>
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุหมองทุกบอนเมื่อ
อ่ะกินก่อน
โอ้ยขย่านเกี่ยวเด้
สุผู้สุคนเด้อพี่น้อง
บ่ได้กินแล้ว
แม่สาวลาวพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ กินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยแห้ง
ย่านเกี่ยวเด้พี่น้องเอ้ย
ท้องเลย ท้องอะไรยัง
เมื่อแน่พี่น้องเอ้ยนี่นะ
อืม
เกี่ยวเขาแล้วจน
ท้องก็ใหญ่พี่น้องเอ้ยเกี่ยวเข้าไปเกี่ยวมา
เดือ
เกี่ยวมาเกี่ยวไปเกี่ยวมาว่าท้อง
จนท้องปุ่งตอนใด
มันเป็นรัก
มี
พุ่งขึ้นพี่น้องเอ้ย
เขาเขาแล้วบ่มันรักเขา
มีแต่อันมีแต่งองดากใช่ครับพี่น้องเอ้ยจะเข้าตอกตอนใดหลุดปุ่งขึ้นค่าที
มันเป็นแล้วหลักเขาจะบ่
<laughs>
เกี่ยวน้ำหยักน้ำทองน้ำ
ปุ่งค่าทีเลยจ้าแม่พี่น้องเบิ่งเนี่ย
บอกแน่พี่น้องแก้วแก้วอันเจ๊โบพี่น้องเอ้ย
แก้วกะโอ้ยนั่นแหละเศร้าไห้เศร้าหน้าแก้วกินบ่ต้องรู้ลา อันขวดน้ำอันลมแก้วกินน้ำกะ พี่น้องเอ้ยขวดน้ำอันลมเด้อแก้วกินน้ำ
ผัก ผักหบพี่น้องเอ้ยห่อนแน่
มันเป็นไร
ข้าวเราไม่ใช่ข้าวเขา
อันนี้เขาเขาเจ้าพี่น้อง อันนี้หน้าเจโบยังได้ขึ้นไปนี่พี่น้องเขาสุกทางเทิง ทางที่เขียวๆนั่นเป็นตะกะดำน้ำลัง แต่ก็ขึ้นไปผูพี่น้องก็ขึ้นไปพุ่นก็เป็นนาโนนเนาะ ทางพุ่นก็ บ่าวเต้ยแล้วก็ ทางพุ่นก็สิมัดเนาะพี่น้องบ่าวน้องต้นแล้วก็บ่าวเต้ยบ่าวโลตัส สิซอยกันมัดเขาเนาะพี่น้องแล้วก็ ทางพุ่นก็สิเป็นนาโนนเนาะพี่น้อง นาโนนนาโนนของเจโบในทาง จากสิเกี่ยวหอใจมือนี่พี่น้อง แล้วขึ้นมาหมดแล้วเนาะพี่น้องแถวนี้ก็ดี โอ้ทางผู้ ซอยกันอัน ซอยกันเกี่ยวเขาพี่น้องเออซอยกันมัดเขาขอโทษขออภัยพี่น้องว่าผิด แดดพี่น้องแล้วก็ลม เบิ่งในพี่น้องเขากำ อืมแต่สะออนเขากำหน้าเขาเจ้าพี่น้อง ข้าวกำหรือว่าข้าวกล้องนั่นเองนั่นท่านผู้ชม งามงามพี่น้อง แต่สะออนเขาอันนี้หน้าไฟใส่ก็งาม ลมสัตว์วีวีนั่นนี่คือสิบ่มีผล เนาะพี่น้อง คือสิบ่มีผลเนาะพี่น้อง
แต่ส่วนตัวเดียวเหมือนโอ้ ห่อน
เมื่อยบ่
ห่อน
เมื่อแดด
เมื่อยบ่พี่น้องมาพัก ผ่อนกินน้ำพี่น้องเอ้ย
เมื่อแดด เมื่อแดดไม่ได้เป็นเมื่อเฮ็ดดีน้องเอ้ย
เมื่อยแดด ซาบ่พาก็ง่วงเหงาหาวนอนแล้วอันโทรบอกผัวอีกเด้อมื้อนี้เนี่ยยายพายุผ่านมาทางนี้ได้
โอ้ยบ่ตกดอก
ยาย ลมสัตว์วีวีลองลมลองป้านนี่คือสิบ่ตกดอกเนาะ
เนี่ยเทวดาหูเด้อฝนบ่ตก
<laughs>
เมื่อคืนเนี่ยเขาก็ไปนอนนำกันอยู่
เมียเทวดาเอาเมื่อคืนนึงไปนอนน้ำพัวหน่อยตีเดียวว่านอนน้ำพัวใหญ่
บ่
ลอย ควรคนอย่างเราเราไปหาคนเนาะ
อ้อจอบลอย จอบลอยไปหาพัวหน่อย
เอฟซีก็หายหมดเลยคือ แม่นแซง บ่เห็น หนักหนัก
เมื่อยมิจิลีบ่เฮ้ยบัด เฮ็ดซะบ่อยบ่
เออเพลงก็บ่มีล่ะเต้นก็สิเต้นบ่ได้
เมื่อยเลย
เข้าสั้นเสมอจึดเสมอจึด
อืม เขาหน้างามเนาะ
มันก็สิประมาณนี้แหละเขาเองนะเฮ้ย
อืม
ความสุขมันความบ่สุขอะคงไหลเลี่ยกันได้ดำอะ
อืม ข้าวสำนีพอดีหาหมาหาพวงอ่ะตั้งน้ำให้กินนะใบไผ่ พอดีหาหมาหาพวงเนาะพี่น้องข้าวสำนีเนาะ อืม บรรยากาศพี่น้อง ลมเย็นดี ลมเย็นเย็นโอ้จอกแก้วน้ำเฮานี่ก็สุดยอด นี่พี่น้องมาเด้อกินน้ำน้ำสะโบเด้อ
บึงใบ
เจโบเด้อพี่น้อง
เรื่องแล้วเป็นบึง
งามขนาดเลย
ใบมันเรืองก่อนเลยเนี่ยอ่ะ เบิ่งแบบแม่มาแต่ไกลนั่นอย่าคือว่าเขาเรืองมันก็บึงมันขึ้นไป
ไอ้ตุ้งเราเกี่ยวทางไหนก็บ่เห็น เขาสุกระเบิดแล้วบ่
เบิดแล้วได้เต็มเต็ม
หึ
เพื่อนเอาไปทาง
สุกบ่หลายแล้วว่าเรากัน
นั่นแล้วว่าอะไรเนี่ย ยังไม่ได้ช่วยหนาอะไรนี่
อาก้อย เอาไปเฮ็ดบ่ได้
ขึ้นไปกิน
อืม
แล้ว
ข้าวแล้วลงมาลืมช่วยหนา
อืม
จะเบิ่งอีหยังของ
กินข้าวแล้วนาบ่ช่วย
กินข้าวได้หนาบ่สวยบ่
กินได้ไงวะ
จากเรื่องอย่างมันเขียนด้วยภาษา
ลงมาแล้วลืมช่วยหนาเลย ถ้าไปกินยังกินเจ้าจะได้ช่วย
โอ้แดดห่มเลยคึบมาเลย
เห็นว่ายังมามาแล้วช่วยไปด้วย
คึบมาเลยพี่น้องเอ้ย
ไปที่นี่ว่า ทานยังไม่แล้ว มันไม่ได้มันไม่ไหนอะตามหลัก ตาม
คืบแล้ว
หาเอาไว้เนี่ย
มันห่มนะ ป้าทางผูกสามัคคีกันเลยดีว่ะ
บ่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 ตัดมา
สามัคคีหนังบ่
สวัสดีโอ้เขามีนาที
หาม
ว่าสามัคคีกันขนาดเลยเขาฮุบเขา ฮุบเขามันบดกับใครอยู่ ฮุบเขาบ่บดได้แล้วหล่น
ห่วงเขาบ่ฮู้จะว่าตัวใดเหียตัวใดบ่เหีย
อ้ายฮักเจ้า อีดี เชื่อว่าที่น้องฮักอ้ายบ่
จักโมงเหรอ
ที่ฮักหาแม่มึงบ่
ว่าอย่าลองมันสิติดลิขสิทธิ์เขานะ เบิ่งสามีพี่น้อง
มันที่แตกๆกันแสดงว่ามันแตก
อืมใส่ไปถือหนังบ่ได้เด้
เจ้าก็อย่าปึก
อะไร สาวเมย์เป็นอะไร
ตอนนี้สามีนั่งอุ้มท้องไม่ยอมลุกเลยท่านผู้ชม
ตอนนี้หนักจ้ะ หนักท้องมากเลย
อืม
ไก่คอดแล้วอะ
จักเดือนละเฮ้ย
นะ สามสามสิบสามปีแล้วยังบ่คลอด สิได้ไปผ่าตัดออกเลยพี่น้องเอ้ย
ไปพาลูกออกบ่
แม่นสามสิบสามปีแหละพี่น้อง ยังบ่คลอดอยู่วุกอ่างเดียวนี่น่ะ
อืมพาหาผัวเด้อเบิ่งพี่น้อง
พวกกะหาหยากหาเย็น
เขาก็ขี้ลายพี่น้องเอ้ยเขาก็บ่งาม เกี่ยวก็ไปไวๆ
หาพวกหาบ่ได้พี่น้องเอ้ย สิได้ สิได้อันหายืมเงินไปแต่งเอาพัวแหละพี่น้องเอ้ย
อืม เอาคือเกี่ยวนั่นนี่บัด
เดี๋ยวได้ได้ได้ไงล่ะแม่
เกี่ยวไปนั่นนี่เลยบ่ พี่น้ามาลงให้พี่ก่อน เอา
คนละให้บ่
เอาคนละให้บ่ เอาคนละให้
มีคนละให้ เขาละมีสี่
ให้นี่ให้นี่มันน้อยสามคน ให้นะมันกัน โบนั่งเรื่องเขาไม่เข้าอ่ะ ให้ละสามให้ให้เท่าไหร่
ไปไปไป
คนหกคน เออ ทำแบบไม่สี่เราอะเออเอาละ
คอย คอยคอยเกี่ยวเกี่ยว
แล้วแต่เรามาเราสิลงให้ได้ก็แล้วแต่เราเราก็ไปแล้วเมียเราแล้ว เมียเรา
สี่ห้า
เราเรียกเขาก็มาซอยห้องก่อนละไผ่เอ้ย
ตอนนี้กำลังเกี่ยวเขาต่อเนาะพี่น้องหลังจากเศร้าเมื่อยกินน้ำไม่แห้ง ก็มาหยาวต่อ เขาก็บ่งามปานใด เบิ่งทางเมื่อยบ่ไผ่
เหนื่อย
ลมเย็นบ่ไผ่
เย็น
ทั้งเมื่อยทั้งลมเย็นอยู่นำกันพี่น้อง โอ้ยรู้ต้นโทรศัพท์เด้มาคัดล้างไว้ตากแดด
บ่เป็นหยังดอก
<laughs> ฮ้อน
สีทนได้
ดีทนได้เพิ่นบ่พี่น้อง ใครเนี่ยแต่มันลมเนาะ ถ้าลมแนวนี้นะบ่มีพ้นดอกตาตะเก่า
ผัดไปทางอื่นนะนะ
โอเค คลิปนี้ก็สิไปแล้วเนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกม่องทุกบ่อนที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็มาชมนะคะ พอกันคลิปหน้านะคะทุกคน อ่า น้องเมย์บ๊ายบาย
สบายดีเด้อพี่น้อง
จ้า บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย